เมนูนี้เอาไปทำขายเป็นอาชีพได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำทอดมันกุ้ง จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
วัตถุดิบเราก็มีกุ้งนะครับ หมูสับครับผม อันนี้มันหมูนะครับ อันนี้เกล็ดขนมปัง แล้วก็ไข่ไก่นะครับ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับผม อันนี้รากผักชีกับกระเทียมครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วน้ำตาลนะครับ เทส่วนผสมลงในเครื่องบดเลยนะครับ อันนี้กุ้งครับผม หมูสับครับ โอเค แล้วก็ใส่มันหมูลงไปเลย ต่อไปก็ปั่นนะครับ ปั่นให้เข้ากันเป็นเนื้อเนียนเลยนะครับผม ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทำตำรากผักชีกับกระเทียมนะครับ พอละเอียดได้ที่แล้วเราก็มาผสมกับส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ ปรุงรสเลย น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม ใส่แป้งครับ แป้งทอดกรอบใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราจะใส่ตัวเนื้อกุ้งสับเพิ่มไปหน่อยนะครับ เวลาเคี้ยวจะได้มีสัมผัสของเนื้อกุ้งด้วยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนผสมของตัวที่เราจะชุบทอดนะครับ มีเกล็ดขนมปังครับผม ไข่ไก่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็นแป้งทอดกรอบนะครับผม มาเริ่มปั้นกันเลยนะครับ อันนี้เอาน้ำมันทามือหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่ติดมือ อันนี้เราแบ่งมาเป็นประมาณก้อนละประมาณ50กรัมนะครับ เอามาชุบแป้งอย่างนี้ก่อนนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็กดให้มันเป็นรูตรงกลางนะครับ ได้อย่างเงี้ยนะครับ เอามาชุบไข่ต่อนะครับ ชุบให้ทั่วนะครับผม ทีนี้เราก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่เย็นให้มันเซ็ตตัวซะหน่อยนะครับ สูตรนี้ได้ประมาณ6ชิ้นนะครับ ชิ้นละประมาณ50กรัมนะครับ หรือเพื่อนๆทำขายก็ทำชิ้นเล็กหน่อยก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ไฟ180องศาลงไปทอดได้เลยนะครับ ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ อันนี้ประมาณสัก 6-8 นาทีก็ได้แล้วครับผม อันนี้เหลืองทองสวยดีแล้วนะครับ ได้แล้วครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากครับ